รู้สึกเขาเรียกอะไรท้อแท้ไหมว่าเอ้ยจากการที่เราเป็นดารา เนาะแล้วเราจะต้องมาทำงาน
ครับ
service
ผมว่าผม ชอบงานแบบนั้นมากกว่าดารา
อ๋อเหรอ
เพราะไม่ต้องแต่งหน้าทำผม
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ไม่ต้องอยู่ในกองถ่ายทั้งวัน
อ๋อถูก
<laughs> มันก็เป็นงานที่
เพราะว่าเป็นสายลุยอยู่แล้ว
ชอบแบบไม่ชอบอยู่กับที่ว่าง่ายๆ
อืม
ครับก็มันก็สนุกดีอะครับแต่ว่าคือ รายได้คงต่างกันแน่นอนอยู่แล้วระหว่างเป็นดาราตอนเล่นละครนะฮะ
อืม
กับมารับเงินเดือนประจำเป็นรายเดือน แต่เป็นคนที่ไม่มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นอ่ะ
อ๋อ
เป็นอย่างเงี้ย
เป็นคนต้องเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างสมถะ มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น
ครับ ใช่
ไม่ได้มีความทะเยอทะยาน
ทะยานใช่มันไม่มีอะตรงเนี้ยก็
ใช่ไหมฮะ เออ
ไม่รู้ว่ามันแต่มันไม่มี
มันจะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> อาจจะมีความสุขใจอาจจะมีความสุขใจมากกว่า
ครับ ก็คือเป็นคนที่แบบก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นที่ตัวเองมีครบมีมือมีขามีหูมีตามีจมูก
ถูกต้อง อืม
แล้วจะเอาอะไรอีก
อืม
คุยกับตัวเองก็พอแล้ว
<laughs> ถูก
ที่เหลือก็ค่อยว่ากันไปครับ
ค่อยว่ากัน เอาแหละก็ทำอยู่มาสองสามบริษัทแต่ว่าสุดท้าย
อ๋ออีกบริษัทหนึ่งก็
เหมือนว่า
ทางเหนือก็จะเป็น adventure ก็นานสุด10 ปี
อืม
แล้วเป็นบริษัทที่รู้จักถือว่าระดับโลกแล้วก็
แต่ว่าทำอยู่10 ปีเลยฮะ
10 ปีครับแต่บริษัทไม่ได้ปิดนะครับเพียงแต่ว่ารอประเทศเปิด
อืมแปลว่าเบิร์ตได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวงการทัวร์ ถูกไหม
ครับ
และตรงนี้เองที่กลับกลายเป็นเหมือนว่าจุดหักเหสำคัญขนาดทำงานอยู่ที่นั่นแต่พอโควิดมาบริษัทที่กระทบก่อนเพื่อนก็คือบริษัททำทัวร์ทั้งหลาย
ถูกครับ
เพราะว่าประเทศทุกประเทศปิดหมดเลยห้ามเข้าห้ามออก
ครับ
เบิร์ดก็กระทบตรงนี้ใช่ไหม ที่เป็นจุดกระทบมาถึงเสื้อตัวสีเขียวตัวเนี้ยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าประเทศไทยหลักๆรายได้ก็คือท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
เป็นเวลา นานมาก
ใช่
40 ปีได้แล้วมั้ง
อ่า
แล้วมาเจอโควิด
ใช่
ซึ่งก็ผลกระทบที่บอกก็คือบริษัททัวร์โรงแรมแท็กซี่ สารพัด
เบิร์ดก็กระทบทันทีเลย
ใช่ครับ
แต่เห็นบอกว่าบริษัทก็เลี้ยงเบิร์ดมา
โอ้ <laughs> ช่วยทุกคนคืออยู่เราไม่ได้อยู่เหมือนบริษัทอยู่เป็นครอบครัว
ดู อืม
เป็นครอบครัวไม่มีใครเป็นลูกน้องทุกคนเป็นเจ้าของเหมือนกันหมดเพราะว่าทุกคนสำคัญ
อืม
ทุกคนมีหน้าที่ครับ
ขนาดในช่วงปีกว่าที่ผ่านมาก็ไม่มีนักท่องเที่ยวแต่ว่าบริษัทก็ยังจ่ายเงินเดือน
อ่า มีนิดนึงอะครับคือตอ
มีนิดนึง
นที่โควิดมันหายไปแป๊บหนึ่งอะก็คือมีแล้วเดี๋ยวมันมาอีก
ฮะ
หายไปอีก
ใช่
เป็นอย่างนี้อยู่สองรอบ แล้วรอบเนี้ยนานสุด
เรารู้ว่าบริษัทเราอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วใช่ไหม
บริษัทเขาอยู่ได้แต่ว่าคือเราต้องออกไปช่วยตัวเองถ้าเขาช่วยเราตลอดมันก็ไม่ใช่
อืม
เขาก็ช่วยเรามาเยอะมากเราก็ต้องเริ่มออกไปละ คือออกไปหารายได้ก็มาจากตัวเนี้ย
อืม นี่แหละคือความรับผิดชอบของเบิร์ดพิทยาเนี่ยนะฮะความรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง
สี อาจจะเป็นสีนำโชคก็ได้ครับสีเขียว
<laughs> ก็เลยลาออกจากบริษัทนี้นะฮะแล้วก็ออกไปถึงว่าถามว่าแล้วทำไมถึงมาเป็นไรเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหาร
<laughs> ครับ
Delivery
แรกๆก็คิดเยอะแต่ไม่อยากเครียดนะครับเพราะว่าเครียดแล้วมันจะเป็นผลไม่ดีกับร่างกายกับ
<laughs> ดีครับ
จิตใจนะครับแต่ว่าเราก็ต้องคิดบ้างแล้วก็ คิดว่าเราจะทำอะไรดีอายุขนาดนี้สำหรับคน40ผมว่ายังไม่อายุยังไม่เยอะแต่พอขึ้นเลข5กับ0เนี่ย
ไม่
มันจะเริ่มรู้สึกแล้ว
<laughs> เออ
ว่ามันใกล้เส้นชัยทำนองนั้นอะไรเงี้ย เอ๊ะเราจะทำอะไรดี
<laughs> เออ
โควิดด้วย
ใช่
ก็มาที่ก่อนสีเขียวเนี่ยจะมีอีกอย่างหนึ่ง แต่มันเป็นอิสระมันลงแอปได้เป็นอิสระ <coughs> ก็ทดลองขับดูก่อนมอเตอร์ไซค์เหมือนกันพอขับไปสักพักก็ได้ประสบการณ์แล้วพอรู้เรื่องแล้วก็มาตัวสีเขียวเลย
อืม
ตัวสีเขียวเลย
ตอนนั้นเห็นบอกว่าลงทุนไปกับเงินก้อนสุดท้ายของตัวเองเลย
ใช่คือที่ต้องลงทุนผมมีมอเตอร์ไซค์ตั้งหลายคันอ่ะแบบเก่าๆแต่ไม่ได้เป็นรถมอเตอร์ไซค์หรูนะเป็นรถชาวบ้านธรรมดาเก่าๆแต่ก็คือขายหมดเลยแล้วก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่คันหนึ่ง เพราะว่ากฎมันคือ ไม่ต้องเป็นรถป้ายแดงแต่ต้องไม่เกินผมจำไม่ได้ประมาณกี่ปีก็ไม่รู้นะครับ
อืม 3 ปี5 ปีอ่ะอืม
ใช่ครับ ก็ซื้อมาเป็นคู่หูต้องลงทุนเพราะว่าไม่อยากผ่อน ซื้อเงินสดเลยเพราะว่า
ลงทุน กี่บาทฮะ <coughs> ซื้อไปเท่าไหร่ฮะ
40,000นิดหน่อยครับ มันเป็นรถ
40,000
automatic ที่ถูกที่สุดในตลาด
อ่าเพื่อที่จะได้มา
ครับ ครับ
ขับส่งอาหาร Delivery
ครับ ครับ
อ่าโอเค ก็นะก็เป็นที่ฮือฮากันเลย เริ่มมานานแล้วอย่างที่ขับเป็นไรเดอร์เนี่ยฮะทำมานานยัง
ไม่นานครับเพิ่งเริ่มต้นนะครับ
กี่เดือน อะไรฮะ
เพิ่งเริ่มต้นสักพักหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เป็นข่าวเลย
ใช่
เป็นข่าวดัง ไปทั่วเลย
<laughs> ใช่
ซึ่งเราผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะฮะก็คือสำหรับผมมันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรเพราะว่า
อืม
ก็เป็นงานธรรมดางานหนึ่งเราก็ไม่ได้อยู่ในวงการตั้งนานแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมี ต้องกลับมาแบบมีมาสัมภาษณ์มาสตูดิโอมากรุงเทพอะไรเงี้ย
เออ
ชีวิตไม่ได้คิดว่ามันจะอะไรก็เกิดขึ้นได้
ถูก ถูกรายได้ดีไหม
รายได้ ถือว่าดีแต่ต้องขยันมากๆต้องเช้าถึงมืดเลยเต็มที่สำหรับตัวผม500อ่ะ
อืม วันหนึ่ง 500
แต่ต้องแบบเช้าถึง ดึกเลยอ่ะผมว่าครับ
โอ้อืมทุกวันนี้ถ้าทำแบบสบายๆแบบนี้แบบไม่ต้องลุยหนักไม่ต้องถือกันว่าวันหนึ่ง500เนี่ยวันหนึ่งทุกวันนี้300ได้ไหม
ได้
ประมาณ 300 อืม300ถ้าทำทุกวัน339อ่ะเก้าเก้า9,000จนถึง 10,000
ได้ได้ครับ ครับ ก็
พอใช้ไหม
พอใช้ฮะคือเติมน้ำมันกินข้าว มันเป็นตัวหลัก
อืม
หลังจากนั้นก็มันจะเป็นรายจ่ายอย่างอื่น
เบิร์ดมีภาระอะไรตอนนี้ไหมลูกลูกลูกโตโตมาแล้วนะ
เป็น ตัวผมโชคดีมากที่ผมไม่มีภาระ ครับ ก็คือยังลูกๆเนี่ยก็คือทางแม่เขาเป็นคนดูแล นะครับ
อืม
ส่วนตัวผมก็โชคดีที่ สมัยก่อนตอนอยู่ในวงการเคยมีหนี้สินแต่ตอนออกไปสักพักก็ไม่มีหนี้ก็เคลียร์ได้
ใช่ เคลียร์หมดแล้วอืม
แล้วคือไม่มีภาระจริงๆนอกจากตัวเราเอง
อืม
ที่จะต้องรับผิดชอบเป็นก็โชคดีอะครับโชคดี
โชคดี โชคดีอ่าฮะ
มีแค่ประกันสังคมค่าน้ำค่าไฟนิดหน่อยยกเว้นอะไรจะเสียรถเสียอะไรเงี้ยก็ต้องคิดก็อาจจะต้องไปก่อนอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องซ่อม อ่าอ่าแน่นอนอืม เบิร์ตรู้สึกไหมว่าตอนนี้ชีวิตของตัวเองมีตกต่ำ
ไม่ครับคือ ถ้าเราคิดว่าเรา ลำบากหรือว่าชีวิตตกต่ำเราแค่เดินออกไปข้างนอกเราจะเห็นเลยว่า คนลำบากกว่าเรามันเยอะมากเลยอะ
กว่าเรา อ่า
เยอะ คนที่มีภาระต้องดูแลพ่อแม่ ลูกเมีย
อืม
เยอะมากเลยอะ ยิ่งมาเจอโควิดผมสงสารจริงๆนะเห็นใจมากๆเลยผ่อนต้องบางคนผ่อนบ้านผ่อนรถต้องเสียรถเสียบ้านน่าสงสารมากแต่ว่าสักวันเดี๋ยวมันจะดีขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ ก็เนี่ยฮะชีวิตของคุณเบิร์ตซึ่งก็เป็นชีวิตที่ เขาเรียกปากกัดตีนถีบ หนักเอาเบาสู้
ใช่ครับ
สู้ชีวิตไม่เขาเรียกว่าไม่น้อยเนื้อต่ำใจกับวาสนาของตัวเองว่างั้นใช่ไหมฮะ
ครับก็ อยากจะเรียกว่าใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป
อืม
คือโชคดีที่ยังมีงานทำ
มีอาชีพเสริมอย่างอื่นอีกไหม
ก็ดีใจมากก็ได้กะปิเคยดีดีเป็นของวิสาหกิจชุมชนมาขายที่เชียงใหม่เพราะเขายังไม่มี
เออเอาของใต้ขึ้นไปขายทางเหนือ
ใช่ครับ
โอ้เป็นกะปิเคยดีดี
ครับ ครับ ครับ
อ๋อดีจัง
แล้วก็มีกาแฟกาแฟก็วิสาหกิจชุมชนเป็น กาแฟพรีเมียมโรบัสต้า ถ้าให้ผมขับตัวสีเขียวตลอดผมว่า ทำได้อะแต่แก่มากคงไม่ไหวอะ
อ่า
แต่ผมดีใจมากที่ได้มีอาชีพแล้วตอนนี้
อืม
ก็คือเป็นพ่อค้าขายกะปิ กับขายกาแฟ
อืม
ซึ่งเราสามารถทำได้ตลอดเพราะว่า เราไม่ได้ใช้แรงอ่ะไม่ได้แบบนั่งบนเบาะไม่ได้ขี่กลางแดดกลางฝน
อืม
เราอยู่บ้านเราก็ทำได้ออนไลน์ไปตลาดไปเสนอตามร้านอาหารตามตลาด ในเชียงใหม่อะไรเงี้ยครับ
ดีจังเลย
เลยแบบ อ้าว
คือชีวิตของเบิร์ตก็เหมือนว่า
ก็พอใจแล้วอะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับผม
ผ่านร้อนผ่านหนาว สุดยอด เบิร์ตเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ
ครับ
ที่แสดงให้เห็นถึง ความเป็นผู้ที่สมถะ เบิร์ตเป็นคนที่สมถะนะฮะอยู่ง่ายกินง่าย ขาลุยนะฮะ ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะผ่านพ้นจากการเป็นดาราที่แบบโอ้โหได้เงินทองมากมายมีชื่อเสียงมากมายมีคนรู้จักเยอะแยะแต่ก็พร้อมที่จะลุกขึ้นจับมอเตอร์ไซค์แล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์ไปส่งอาหาร Delivery แล้วก็หาโอกาสที่จะทำธุรกิจอื่นเสริมไปด้วย เป็นตัวอย่างของการฝ่าฟันอุปสรรคที่เผชิญอยู่ตรงหน้าของเราทุกวันนี้คุณเบิร์ด พิทยาณระนองครับขอบคุณครับคุณเบิร์ดครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
เยี่ยมเลย
แฟนรายการตีสิบเดนะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดค่ะ